อาหารการกินนะเจ้าเนาะอาหารการกินสำหรับวันนี้ นะคะฝ่ามือนะเจ้าของพิธีกรนะเจ้าเนาะวันนี้
ให้รุ่งเรือง โลกร้ายตั้งใจเมื่อไรก็ช่างกล้าวจากลีองเหนือท้องมา
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่เคารพอย่างสูง ตลอดจนผู้บริหารของจังหวัดน่าน ที่รพสต.ถืมตองในวันนี้นะครับ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขพิธีกรก็บอกว่าอ๋อนี่ท่านมานะท่านหล่อมากนะท่านยังหนุ่มในวันนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เองนั้นเนี่ยทางจังหวัดน่านเองก็ได้ทำมาอย่างต่อนำเสนอถึงวิถีชีวิต แล้วก็ การดำรงชีวิตของพี่น้องคนเมืองน่านที่ทำกันอยู่เป็น
ของสาธารณสุขผมได้รับรายงานจากท่านสาธารณสุขจังหวัดเป็นอย่างดีนะครับ ไหนอสมยังร้องไม่ได้ยกมือขึ้น ใครร้องไม่ได้กำนันตำบลถืมตองท่านสุภพงษ์เอี่ยมประณีตอยู่ไหนเอ่ยโชว์ตัวไหน <laughs> จันที่ยาวว่าเมืองอยู่ไหนเอ่ยสาธารณสุขอำเภอเมืองนะครับที่ติดตามมา ผมขออนุญาตแนะนำ
ท่านเดินไปทางไหนนะคะ มีกล้องอย่าพลาดนะคะ อย่าพลาด
ชื่อการกินน้ำต้มสมุนไพรครับ ครับเรื่องของเมนูสุขภาพแล้วก็เกลือไอโอดีน
ถูกต้องภูมิใจในเมนูสุขภาพทั้งสองเมนูเลยค่ะนะคะดูเหมือนมีขนมหวาน
นี่ติดไม้ติดมือไปได้นะครับ
ถ้าท่านค่ะสามารถรับประทานดิบได้เลยนะคะ
ใช่อันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดของการแปรรูป เป็นการแปรรูปเพิ่มมูลค่าของหน่อไม้
ค่ะ
เมื่อก่อนเราจะได้ยินคำว่า
ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขวันนี้ท่านน่ารักมาก ค่ะ
เอาชิมด้วย
ขอบพระคุณค่ะชิมด้วยนะคะก็ขออนุญาต ก็ เมนูนะ
โดยเฉพาะผักชีปลาเนี่ยถือว่าเป็นยา
ซ้าที่นำมาแทนตะกร้านะคะ ซ้านะคะแทนตะกร้า ท่านจะช้อปปิ้งเรื่อยๆนะคะ
แปรรูปได้
สมาชิกในกลุ่มท่านคะ200ตั้งเป็นชมรมก็เดินผ่านกาดน้อยนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายวันนี้นะคะผลไม้เราก็มีนะหลังจากที่ท่านเดินชมแล้วสักครู่จองไว้เลยนะคะ จองอาหารเพื่อความอบอุ่นค่ะ เราจะเบียดกันนิดนึงนะคะ หอมคล้ายคลึงกับพันกข6ทุกประการนะคะ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือ
ชุมชนมีขายใช่ไหมวันนี้มาขายที่กาดไหมคะ
ยังมีครับ ท่านสจแอบมากระซิบว่ายังมีขายอยู่ที่กาดมีครับ
ท่านสจ กระสอบเล็ก 35
เพราะว่าไอตัวพันธุ์ของมันเองเนี่ยมัน
แล้วก็เราก็ปฏิบัติตรง
ผักใหม่ที่จะลงมาแล้วเนี่ยมาจากมาเป็นของอาหารที่เป็นความดี เมนูที่เก๋มากเลยนะครับ
ค่ะ
เมนูว่าเราแคร์คุณแกงแคร์เราแคร์คุณ
ค่ะ ค่ะมีผักเผ็ดนะคะ ดอกข่าหอมแดงชะอมขมิ้นผักตำลึงค่ะกำเมืองค่ะห้ามเซ็งนะเจ้าเนาะค่ะรับประทานแล้วไม่เซ็งแน่นอนนะคะ
นะครับ
และก็มีประโยชน์ต่อร่างกายที่สุดเมนู
แกงแคกระดูกอ่อนนะครับจริงๆแกงแคเราสามารถใส่โปรตีนอะไรก็ได้
ค่ะ ขอเรียนเชิญพ่อปั่นนะคะ แนะนำเมนูอาหารในวันนี้ค่ะ
ว่านั่นบ้านถึงสองเขาตั้งขึ้นครั้งแรกก็จุลศักราช680 ปีพศพบกำกีมาเกามีแก่งแท้โอ้ใส่สบะจะเปียมีมาพริกมาเขียอยู่นี่ท่านเป็นผู้คนที่สองที่มาเอวหาบ้านถึงสองเขาเนอร์ของตำบลถึงสองคนนั้นคนว่าห้องโต๊ะหลวง อันนี้คือตรงที่ตั้งอยู่ภายในนี้ก็700 กว่าปีนะครับเนาะพศ1865นะครับ700 ปี
3 2 1เฮ้
ค่ะอสมปรบมือทางการแล้วนะคะสำหรับโครงการ
ก็เป็นโครงการอย่างเป็นทางการ
Kick Off อาหารเป็นยาค่ะ
โอกาสนี้นะครับขอ เรียน
ตั้งใจอะไรก็ช่าง ผู้มีพล
อาหารนะครับของจังหวัดน่านนะครับ
และล้นเกล้าจากรีวงดื้อ